สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานสำหรับ ปุยฝ้าย ณัฐพัฒน์กับหวานใจหนุ่มนอกวงการ ตามเทียนวิทย์ โดยรักครั้งนี้ได้เพื่อนสนิทอย่างหนุ่มบอยพิษณุนิ่มสกุล เป็นพ่อสื่อแนะนำให้รู้จัก เพราะเห็นว่าสาวปุยฝ้ายนั้นโสดมานานหลายปี ล่าสุดวันนี้ 28 มีนาคม 2564 ช่วงเย็นที่ผ่านมาหนุ่มตามก็ได้เซอร์ไพรส์ขอปุยฝ้ายแต่งงานแล้วจ้า ท่ามกลางสักขีพยานเพื่อนของทั้งสองฝ่าย และบรรยากาศสุดโรแมนติกริมแม่น้ำ
ยำดีมาก
ยำดีป่ะ
บอกเผ็ดสุดๆ นี่ก็น้ำตาแตกเลย โอ๊ย
เซอร์ไพรส์
โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ย
เอ้า อย่าร้อง จะร้องทำไม
ไม่ได้หรอก
แต่งงาน โอเคไหม ไม่ร้องนะ ป๊าอยู่
ดีใจด้วยนะ
อ่ะโชว์แหวนหน่อยค่ะโชว์แหวนอีกทีค่ะ
มืดไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ